สวัสดีครับ วันนี้พวกเรานะครับพ่อลูกสองคนไลออนกับทิกเกอร์นะครับเออสามคนแล้วก็พอลเล่นะครับ
สามคน
มาอยู่ที่
อบตบึงเสนา
เออ ใช่อยู่ที่หน้าอบตอีกแล้วนะครับ
เราคือเจ้าของ <laughs> ยึดตลอด
<laughs> วันนี้หลังจากที่เราไปรับเจ้าขุนทองมานะครับ แล้วก็วันนี้
ตอนนี้มันได้โตเต็มวัยแล้ว
จะเอ้ยไม่ใช่โตเต็มวัยมันสามารถที่จะอะไรได้
บินได้แล้ว
บินได้แล้วนะครับ
นี่
นี่แช่แดนเจ้าขุนทองนะครับ
สวัสดีครับ
อ่าใครที่เคยดู stream ของทิกเกอร์อยู่ก็จะเห็นเจ้าขุนทองครับมาออก stream บ่อยๆแล้วก็นี่
ชอบชอบบินมาเกาะหัวเรา
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือสมาชิกใหม่อีกหนึ่งอีกหนึ่งตัว
น้องไข่ตุ๋น
ชื่อว่าไข่ตุ๋นนะครับไข่ตุ๋นอ่าทิกเกอร์เป็นคนตั้งเองเลยชื่อไข่ตุ๋น
บิน
วันนี้เราจะพาเจ้าขุนทองนะครับ มาบิน
มาฝึกบิน
มาฝึกบินครั้งแรกเลย
เพราะเขาว่ายังบินไม่ตรงเป้าหมาย
ใช่ขุนทองตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
เฮ้ยดูน้อง
และ ก่อนที่เขาจะบินนี่เราต้องมีสายคล้อง
นี่เดี๋ยวน้องหนี
อ่าเดี๋ยว
คล้องขาเขาเดี๋ยวน้องหนี
น้องยังไม่ค่อยเชื่อง
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะต้องใช้เชือกนะครับ
ใช่ เพราะเวลาเรียกน้องน้องน้องจะไม่ค่อยกลับน้องจะบินหนี
อ่า ตอนแรกเราฝึกบินอยู่ในบ้านใช่ไหมแต่ว่า
เขาชอบบินหนีเราตลอด
เออมันบินหนีตลอดเลยมันบินไม่ตรงเป้าหมายของเราเนี่ยเองวันนี้เราก็เลยมาออกนอกสถานที่ครับ
กินไหม
มาดูธรรมชาติอันไหนๆมาแล้วเล่นกล้องปะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องคล้องขาก่อนนะครับเอากำไล
นี่ ใช่เราต้องหยิบน้องขุนทองออก
อ่าเดี๋ยวเอาห่วงคล้องขาก่อน ขุนทองมาพ่อเร็ว
นอน
มามามาเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วขุนทองมาแล้วครับ นี่แล้วเราก็จะเอากำไลข้อขาเกี่ยวเข้าไปแบบนี้ มันอาจจะทุลักทุเลหน่อย ปึ๊บ
แล้วเราก็ใช้อันนี้รัดอีกที
อ่า ขุนทองใจเย็น
ขุนทองอยากบินแล้ว
ขุนทองนิ่งมากเลย
ตื่นเต้นขุนทองก็ตื่นเต้นนะครับอาทิกเกอร์เอา ติดกิ๊บติดกิ๊บ
เฮ้ยน้องน้องร้องตื่นเต้น
ใช่ใช่ใช่ เกี่ยวเข้าไป
พร้อมบินยัง
แช่แดนนะและตอนนี้นะครับเจ้าขุนทองครับก็ได้ทำการใส่กำไลข้อเท้านะครับ
พร้อมไหม
นี่แล้วก็ใส่อันนี้เรียบร้อยด้วย
พร้อมเชือกใช่แล้วอ่าตอนนี้เราก็พามันเดินเที่ยวได้แล้ว
มายังขุนทอง
ขุนทองตื่นเต้นน้องบอก
เออไม่ใช่ขุนทองตื่นเต้นพ่อก็ตื่นเต้นกลัวมันบิน <laughs> ใช่ใช่แต่จริงๆอ่ะมันอาจจะเรียกกลับก็ได้นะแต่เรายังไม่เก่งนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวนำโชคเดี๋ยวนำโชคงับหัว
ก็วิ่งหนี
ไม่ใช่ไข่ตุ๋น
เอ้ยไม่ใช่เออไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น
ไข่ตุนไข่ตุนน่ากลัวแต่ ขุนทองอาจจะกินหัวไข่ตุนแล้ว
ขุนทองมันจะจิก
ทางลงก่อนครับเจ็บเจ็บเจ็บ
พร้อมไหม
พร้อมไหมพร้อมไหมอ่าเออพร้อมพร้อมบินพร้อมบิน
หาพี่
อ้าวโอ้
โอ้ โหทำไมต้องเกาะแต่พ่อ
โอ้โอ้โอ้
จิกเลยจิกเลย
โมโหดูมันโมโหเดี๋ยวมันกัดพ่อใหญ่เลยโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
จิกพ่อใหญ่เลยอ่ะ
ดู จิกพ่อเป็นรอยเลย
ไม่ได้จิกไม่ได้
มันบินมามันไม่ไปไหนเลยมันมาเกาะที่บ่าพ่อนี่เอง
แล้วเรียกให้มานะ
เออมันชอบมันชอบมันชอบเกาะที่หัวพ่อ
พ่อเรียก หาพ่อจ๋า
เออ
ทางแล้วทางแล้ว
มันชอบ
อ่ะเดี๋ยวเรามาฝึกบินระยะไกลก่อนครับเชือกอันนี้มันยาวประมาณหนึ่งเมตรแปดสิบนะ
ขุนทอง
เดี๋ยวเราคงต้องเพิ่มความยาวของเชือกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชือกพันนิ้วทิกเกอร์ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โมโหโมโหแล้วโมโหแล้ว
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก็เจ็บมาก
โมโหแล้วขุนทองโมโหแล้ว
จับหงายท้องเลยนะ
คุณทอง
ยังไงท้องยังไงท้อง
คุณทองเจ็บเจ็บนะ
คุณน้องเจ็บมากเลยอ่ะ
โมโห โมโหโมโหโมโห
อย่าเพิ่งโมโห
และสำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็มาฝึกซ้อมเจ้าขุนทองนะครับเรียบร้อยแล้ว
ขุนทองก็ดีขึ้น
นี่
ใช่ใช่ขุนทองก็สนุกนะน่าจะสนุกแต่ตอนนี้มันเริ่มเหนื่อยแล้วเราก็เลยต้องให้พักก่อนนะครับ
คุณพ่อบอกเหนื่อยล้า
ใช่ใช่แล้วอีกอย่างพ่อเล่กลัวว่าเขาจะเจ็บขาเพราะว่ากำไลมันดึงขาตลอดตอนที่บินเชือกมันสั้นเดี๋ยวเราต้องไปเพิ่มเชือกให้มันยาวขึ้นนิดนึงนะครับ
แล้วเขาจะได้บินไปไกลได้เลย
เดี๋ยวในคลิปต่อไป เออเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะเอามาฝึกบินต่อนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับ
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่พี่
ลาไปก่อนนะครับนี่
น้องพาด้วยนะครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวหาสัตว์มาเลี้ยงอีกนะครับอย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ